Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะทุกคน วันนี้พี่จะพามาเก็บหอยสังอีกหนึ่งชิ้นนะทุกคนที่น้องๆจะสามารถเก็บได้ก็ต่อเมื่อน้องๆเนี่ย
はるか彼方にいる従者たち。
ผ่าน
冒険者協会の皆様の事柄、
quest อ่าในวันที่สามแล้วนะทุกคนเป็น
心配無用。
quest ของซินหยานนะ ถ้าน้องๆผ่าน quest ซินหยานแล้วเนี่ย น้องๆถึงจะสามารถใช้ประตูของซินหยานได้นะทุกคน จุดที่จะเก็บหอยสังตัวนี้นะ จะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะทุกคน นี่ประมาณตรงนี้เลยนะ เวลาที่น้องๆจะเก็บก็คือน้องๆจะต้องมากดเปลี่ยนหมู่เกาะเส้นทางเปลี่ยนภูเขานะทุกคน เออกดเปลี่ยนภูเขานะ เสร็จแล้วให้น้องๆมองออกไปทางขวานะ น้องๆจะเห็นว่าตรงนั้นมันมีรูใช่ไหมพอน้องๆเห็นมีรูปุ๊บถึงจะใช้ได้นะทุกคน ก็ให้เราวิ่งไปเลยนะทุกคน หอยสังนี่ต้องเก็บนะ ถ้าไม่เก็บน้องๆจะไม่ได้ skin อันนี้นะทุกคน โอเค วิ่งตามกันมาทางนี้เลยนะทุกคน คือระดับน้ำเมื่อกี้ ถ้าเป็นตัวขนาดฟิตเนี่ย วิ่งไม่ได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นดีลุกนะจะวิ่งได้นะ เพราะว่าเขาสูงกว่านะ ให้น้องๆเดินเข้ามาทางนี้นะทุกคน พี่แนะนำให้น้องๆเตรียมตัวที่ อ่ามี มีธนูธาตุไฟจะง่ายกว่านะ เดี๋ยวพี่จะเตรียมธนูธาตุไฟไว้หน่อยนะ เอาเอาเป็นแอมเบอร์ละกันเพราะว่าพี่ไม่มีโยอิมิยะนะทุกคน
任せて。
โอเค พอน้องๆได้ตัวธาตุไฟเสร็จปุ๊บ น้องๆจะเห็นว่ามันมีเสาตรงนี้ใช่ไหม หอยสังของน้องๆเนี่ย จะอยู่ด้านล่างนะน้องๆสังเกตเห็นป้าตรงนี้นะทุกคนนี่คือหอยสังนะ โอเค คราวนี้เรามาจุดไฟที่เสากันนะทุกคน เสาอันนี้จะจุดสี่เสานะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจุดกันเลยนะนับไปเลยหนึ่งนะทุกคน สอง สาม แล้วก็สี่ปึ๊บ ไฟตัวนี้จะติดให้เราจุดเลยทุกคน แล้วระดับน้ำมันก็จะค่อยๆลดไปนะ เสร็จแล้วให้น้องๆออกทางขวามาบินมาทางขวานะทุกคน น้องๆจะเห็นเสาไฟอีกอันนึง มันจะเป็นการลดน้ำลดระดับน้ำครั้งที่สองนะทุกคน เราเก็บนี่เก็บไปก่อนเลยนะ
目標発見。
ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาอีกสามเสาที่เหลือเนี่ย จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ เมื่อกี้พูดว่าออกขวาปะวะ เออออกซ้ายนั่นแหละนะ ขออภัยนะทุกคน โอเค เสร็จแล้วให้น้องๆจุดเสาตรงข้างๆ เสาเหล็กนะทุกคน โอเค จุดปุ๊บ วิ่งขึ้นไปด้านบนทุกคน
試合をしよう。
มันจะมีเสาอยู่ข้างๆสะพานด้วย จุดเป็นสามใช่ไหม อีกเสาหนึ่งจะอยู่หลังประตูให้น้องๆกดเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าไปในประตูเลยนะทุกคน พอน้องๆเข้ามาเสร็จเสานี้จุดเลยนะ และให้น้องๆเปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กลับเข้าไป เอ๊ะ ต้องกลับไหมนะ ต้องกลับนะทุกคน อ่ะกลับเข้าไป เสร็จแล้วให้น้องๆเนี่ย กลับออกไปทางเดิม เอ๊ะ ไม่ต้องกลับหรอก พอน้องๆเปิดประตูบานนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้น้องๆวิ่งออกมาทางนี้เลยนะทุกคน
ついてこれるかな？
กลับไปที่กีตาร์ของซินหยานนะ เออ กลับไปที่จุด teleport ของกีตาร์ซินหยานนะทุกคน ปึ๊บ เสร็จแล้วให้น้องๆกดเปลี่ยนภูเขาทุกคน พอน้องๆกดเปลี่ยนภูเขาปุ๊บ ไอ้รูด้านหน้า ตรงเนี้ยนะทุกคน มันจะถูกปิดไว้เว้ย เราจะต้องเข้าไปทางรูที่มีประตูกลของเรานะ เออ ประตูกลของเราที่มีโน้ตของอาบิโดอยู่นะทุกคน ก็ให้น้องๆวิ่งตามพี่มาเลยนะ เห็นไหมบนแผนที่ด้านซ้ายบนเนี่ยคือมันขึ้นแล้วนะทุกคนว่า อ่า เฮ้ยเธอ เราอยู่ตรงนี้ โอเค เราเดินเข้ามาในนี้นะทุกคน ถามว่าทำไมทำไมต้องปิดใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆทำ puzzle ด้านล่างด้วยนะทุกคน เออ มันจะมีกล่องเยอะมากบอกเลย และให้น้องๆเปิดประตูนะทุกคน แล้วก็เข้าไปเลยนะ นี่คือทางเข้านะทุกคน หลังจากที่เราปิดไปแล้วนะ เออ เราปิดทางเข้าถ้ำไปแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วให้น้องๆจุดไฟ ปึ้ม ระดับน้ำมันจะลดเป็นครั้งที่สองแล้วน้องๆก็จะเห็นว่า ตรงนี้มันถูกปิดไว้นะทุกคน มีกล่องตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ข้างล่างจะมี พี ซี เอส Chest อีกสามกล่องนะทุกคน เยอะมากเลยนะปริศนาตรงนี้นะ ก่อนอื่นก็ให้น้องๆเนี่ย กดหอยสังก่อนเลยนะทุกคน อือว้าว สองคนนั้นทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนอีกคนจะพูดอะไรอยู่เลย ส่วนอีกคนก็นั่งอยู่บนพื้น เขาจีบกันแน่เลย เล่านิทาน พวกเขาใกล้จะเข้านอนแล้วสภาพเล่านิทาน เอ่อ ฟาทุยต้องฟังด้วยเหรอ โอเค ก็คือเป็นเรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่งที่เขาคงมานั่งคุยกัน แต่คงไม่ได้ พี่ว่ามันคงไม่ได้เล่านิทานหรอกนะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วให้น้องๆเริ่มเล่นดนตรีก่อนนะ เพื่อดูว่าเส้นทางของตัวโน้ตมันไปถูกหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้พี่ว่าไม่ถูกนะ เราก็ปรับอันนี้เสร็จปั๊บใช่ไหม ปรับแค่เดียวนะทุกคน แต่เราเล่นสองครั้ง นี่เล่นอีกทีหนึ่ง อันนึง มันจะโผล่ทำลายกล่องปุ๊บเรารีบเปิดกล่องเลยทุกคน อ่าไม่ทัน
祝福の名を呼ぶがいい。
ไม่เป็นไร เล่นอีกรอบหนึ่ง คราวนี้พอกล่องหายปุ๊บ เจ้าตัวโน้ตมันก็จะไม่มีตัวกล่องขวางใช่ไหม มันก็จะไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคน เห็นปะเออ เสร็จแล้วมันก็จะเด้ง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 นะทุกคน เข้าไปเลยนะ อ่า แล้วเราก็จะได้กล่องสามกล่องนะทุกคน เห็นปะ เออ เปิดกันเลย อุ้ย ทุกคนเราได้แปน โอ้แปนแปนแปนดอกไม้มานะ เปิดอีกกล่องหนึ่งฟึบ อันนี้ได้ของมานะทุกคนแล้วก็ได้อีกสิบนะ เอาว่า ได้อีกนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่หมีนะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับพี่หมีเข้า Discord ด้านล่างสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทุยสนับสนุนช่องนะทุกคนสามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางด้านล่างเลย พี่แปะไว้ทุกช่องทางเลยนะสำหรับวันนี้ก็ see ya.